ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ กลับมาพบกับ English Class by ครูแก้มนะคะ ห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนักเรียนไปรับฟังรับชมกันได้เลยค่ะ บทเรียนในวันนี้ของเรานะคะ คือเรื่อง Countries and Nationalities นะคะ คือเรื่องของประเทศและสัญชาติค่ะ เรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้ก่อนนะคะ ก็คือเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้คำศัพท์ การออกเสียง รูปแบบโครงสร้างประโยคนะคะ เกี่ยวกับประเทศและสัญชาติ ทั้งประเทศของตัวเองและประเทศรอบโลกค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ ก็สามารถให้นักเรียนเนี่ยพูดเขียนขอข้อมูล แสดงความคิดเห็นได้อย่างถูกต้องนะคะ ใช้ภาษาต่างประเทศในการสืบค้นข้อมูล ค้นคว้าความรู้ จากแหล่งข้อมูลสื่อการเรียนรู้ต่างๆ ได้อย่างถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะ ครูจะนำเสนอบทเรียนในวันนี้นะคะ ชื่อชื่อบทเรียนของเรานะคะ มีชื่อว่า Where are you from? Where are you from? นะคะ แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่าคุณมาจากที่ไหนนั่นเองนะคะ Number one นะคะ นักเรียนเห็นธงชาติอาจจะคุ้นเคยนะคะ Spain Spain นะคะ Spain คือประเทศสเปนค่ะ Number two Brazil Brazil Number three The United States The United States นะคะ คือประเทศอเมริกานั่นเองนะคะ Number four Italy Italy ประเทศอิตาลีค่ะ Number five Japan Japan ประเทศญี่ปุ่นค่ะ Number six Mexico Mexico ประเทศเม็กซิโก รูปแบบประโยคในวันนี้นะคะ Where are you from ง่ายๆนะคะนักเรียน Where are you from คุณมาจากประเทศไหนนะคะ คุณมาจากที่ไหนนั่นเองนะคะ เวลาตอบนะคะ เราตอบค่ะ ตัวฉันนะคะคำสรรพนามคือ I'm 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 from Thailand I'm from Thailand ฉันมาจากประเทศไทยนะคะ I'm from คือฉันมาจากนะคะ นี่คือรูปแบบประโยคนะคะ Let's look at the map of each country นะคะนะคะ คุณครูนะคะก็ได้เตรียมนะคะ แผนที่นะคะ เป็นแผนที่นะคะสำหรับประเทศต่างๆ ว่าเป็นรูปร่างลักษณะยังไงนะคะ เริ่มต้นกันที่สเปนนะคะสเปนนะคะ The United States นะคะ ประเทศอเมริกานะคะ Brazil Brazil Italy Italy ค่ะ Japan Japan Mexico Mexico นะคะนักเรียนดูย้อนดูได้เลยนะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ยรูปทรงเป็นอย่างไรนะคะของในลักษณะของแผนที่นะคะ เพื่อที่นักเรียนนะคะจะได้ไปทำแบบฝึกหัดนะคะใน workbook นะคะให้ถูกต้องนะคะ โดยที่นักเรียนนะคะจะต้องจับคู่นะคะประเทศแล้วก็ลักษณะในแผนที่นะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ยเป็นลักษณะอย่างไรให้ถูกต้องนะคะ เรียบร้อยนะคะ Uh, this is about nationality nationality นะคะ นี่คือสัญชาตินะคะ สัญชาติค่ะนักเรียนคะประเทศนะคะ ก็คือชื่อประเทศเนาะ สัญชาติก็คือชื่อสัญชาตินะคะ จะมีความใกล้เคียงกันนะคะ ในภาษาอังกฤษแต่ไม่เหมือนกันนะคะ ประเทศเรียกชื่อหนึ่งสัญชาติก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ เริ่มต้นนะคะ number one นะคะ Spain Spain นะคะ Spain ค่ะ สัญชาติประเทศสเปน สัญชาตินะคะ Spanish Spanish นะคะ Spanish ก็คือสัญชาตินั่นเองค่ะ สัญชาติสเปนค่ะ Spain Spanish มาถึงธงสีเขียวนี้นะคะ Brazil Brazil นะคะ ตัว Z นะคะเน้นออกเสียงถูกต้องค่ะ Brazil นะคะ Brazil นะคะ ถ้าเป็นสัญชาติเราเรียกว่า Brazilian Brazilian นะคะ ก็คือสัญชาติบราซิลนั่นเองค่ะ ประเทศบราซิล สัญชาติ Brazilian นะคะ Next one the United States the United States นะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเราจะเห็นว่า state ต้องเติม s ด้วยนะคะ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเนี่ยนะคะมีหลายรัฐมารวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเติม s ด้วยนะคะ The United States นะคะ สัญชาตินะคะคือ American American นะคะ Next one is นะคะ รูปแผนที่นะคะเนี่ยจะสังเกตได้ง่ายมากเลยนะคะ เป็นรองเท้าบูทเนาะนะคะ Italy Italy นะคะ ประเทศอิตาลีค่ะ ธงชาติก็จะมี green white and red นะคะ สัญชาตินะคะเราจะพูดว่า Italian Italian นะคะ ก็คือสัญชาติอิตาลีนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ประเทศใกล้บ้านเรานะคะ Japan Japan นะคะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Japanese Japanese นะคะ คือสัญชาติญี่ปุ่นค่ะ This one is Mexico Mexico นะคะ ประเทศเม็กซิโกค่ะ สัญชาตินะคะ Mexican Mexican จบไปแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ นักเรียนคะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ Country นะคะคือประเทศนะคะ Nationality คือสัญชาตินะคะ Spain Spanish Brazil Brazilian The United States American Italy Italian Japan Japanese Mexico Mexican นะคะนี่คือประเทศและสัญชาตินะคะ ในบทนี้นะคะที่เราได้เรียนนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาดูในเรื่องของรูปแบบประโยคนะคะ ง่ายๆค่ะนักเรียน มีแค่สองรูปแบบประโยคหลักๆในวันนี้นะคะคำถามค่ะ Where are you from? Where are you from? นะคะ คุณมาจากประเทศอะไรนะคะ คุณมาจากประเทศอะไร คุณมาจากที่ไหนเนี่ยจะเรียนไปแล้วนะคะ ดับเบิลยู เอช question where นี่แปลว่าที่ไหนเนาะ เป็นถามเกี่ยวกับสถานที่นะคะ เวลาตอบค่ะ I'm from Thailand. I'm from Thailand. ฉันมาจากตามด้วยชื่อประเทศค่ะ ง่ายๆค่ะ ต่อมานะคะ ถามสัญชาติบ้างนะคะ What is your nationality? What is your nationality นะคะ Nationality นะคะครูบอกไปแล้วค่ะ Nationality คือสัญชาตินะคะ สัญชาติของคุณคืออะไร What นะคะก็คืออะไรถามข้อมูลนั่นเองนะคะ What is your nationality? I'm Thai. I'm Thai. ฉันมาจากประเทศไทยนั่นเองค่ะสองคำถามวันนี้นะคะง่ายมากเลยจริงๆนะคะ ต่อไปนะคะก่อนที่จะพานักเรียนนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดนะคะในบทเรียนหนังสือในหนังสือ New World ของเรานะคะ จะมาทบทวนนักเรียนก่อนนะคะ ในเรื่องของ pronouns ค่ะ คือคำสรรพนามนะคะ I am นะคะ คือฉันนั่นเองค่ะ เราใช้รูปย่อคือ I นะคะ He is เขาผู้ชายนะคะ เราใช้รูปย่อคือ he ค่ะ She is เธอผู้หญิงค่ะ รูปย่อคือ she นะคะ They are นะคะ แปลว่าพวกเขานะคะ รูปย่อนะคะคือ they're นะคะ We are คือพวกเรานะคะ รูปย่อก็จะเป็น we're นะคะ ต่อมานะคะ นี่คือในแบบฝึกหัดนะคะ workbook ของเรานั่นเองนะคะ นักเรียนดูค่ะ เขาให้ข้อมูลมานะคะ ชื่อ Ricardo นะคะ Ricardo said I'm from Mexico นะคะ เราเขียนตามตัวอย่างเลยค่ะ Ricardo is from Mexico นะคะ Ricardo เป็นผู้ชาย สรรพนามของผู้ชายคือ he นะคะ He's Mexican นะคะ จะเห็นได้ว่าประโยคแรกเนี่ยมาจากประเทศอะไรนะคะ ส่วนประโยคที่สองเนี่ยก็คือจะมาจากเอ่อจะเป็นสัญชาติอะไรนั่นเองนะคะ Anna and Pedro นะคะ are from Brazil นะคะ Anna Pedro มีสองคนค่ะ มาจากประเทศบราซิล ก็คือประเทศบราซิลนั่นเองนะคะ They are Brazilian. They are Brazilian นะคะ ต่อมาค่ะ We are from Italy นะคะ ทั้งสองคนค่ะ ทั้ง Prego และ Luigi นะคะ Prego and Luigi are from Italy นะคะ เพราะฉะนั้นพวกเขาสรรพนามคือ they นะคะ They are Italian. They are Italian นะคะ อันแรกจะเป็นประเทศ อันที่สองจะเป็นสัญชาตินะคะ I'm from the United States นะคะ Bill is from the United States นะคะ สรรพนามแทน Bill ค่ะ He's he's American. He's American นั่นเองค่ะ Number five I'm from Japan นะคะ เราก็เขียนเลยค่ะ Aki is from Japan. Aki นะคะสรรพนามแทน Aki คือ she's นะคะ She's Japanese. She's Japanese นั่นเองนะคะ และมาข้อสุดท้ายนั่นเองนะคะ I am from นะคะนักเรียนมาจากที่ไหนคะ ประเทศไทยนะคะ I'm from Thailand. I'm Thai นะคะ ฉันเป็นเชื้อชาติไทยนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะนักเรียน เสร็จแล้วแบบฝึกหัดง่ายมากนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นงานในสมุดนะคะ ที่จะให้นักเรียนลอกแล้วก็จดนะคะ จดให้เรียบร้อยนะคะ Where are you from นะคะ ชื่อบทเรียนคุณมาจากที่ไหนนะคะ Country and nationality นะคะ ก็คือประเทศและสัญชาตินั่นเองค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นประเทศนะคะ ส่วนหน้าถัดมาจะเป็นสัญชาตินั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนบทเรียนวันนี้นะคะ เรามีรูปรูปแบบประโยควันนี้ สอง ประโยคเท่านั้นนะคะ Where are you from นะคะ และ What is your nationality นะคะ ก็คุณครูหวังว่านะคะ บทเรียนนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ และอย่าลืมตามงานทำงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ See you again next clip. Bye.